วัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมและคุณทำได้ ง่ายๆเองนะครับผม วันนี้มามาดูโซล่าเซลล์กันครับ เป็น ชุดเล็กนะครับผม เอาไว้รดน้ำ ในผัก รดน้ำผัก รดน้ำในสวนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวนฝรั่งนะครับ ปลูกใหม่นะครับ ถัดตัวนี้มาก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม มะพร้าวน้ำหอม นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งแล้วก็จะเป็นลิ้นจี่เป็นอะไรผสมผสานไปนะครับ แล้วก็มีหนองสระนะครับผมด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ แผงโซล่าเซลล์ครับผม เดี๋ยวเรามาดู ตัวปั๊มกันนะครับ ต่อไม่ยากครับผม เพื่อนๆทำเองได้นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับผม จะเป็นปั้มหอยโข่งนะครับผมสามร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์นะครับ จะเป็น brushless นะครับผม คือรุ่นไม่มีแปรงถ่าน นะครับ ตัวนี้ไม่ไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวผมอธิบาย step การต่อให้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 เพื่อนๆได้ดูกัน อ่าเป็น เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับผม เผื่อเพื่อนๆสนใจจะทำเองได้หรือว่ามีความคิดดีๆก็มาบอกต่อกันนะครับผม เผื่อ เพื่อนๆท่านอื่นเข้ามาเห็นจะได้ เห็นคอมเมนต์จะได้เออเกิดการต่อยอดนะครับ ก็ หลักๆก็คือตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาท นะครับ จะเป็นสามร้อยวัตต์เป็นเป็น brushless นะครับ แล้วก็แผง แผงโซล่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าวัตต์นะครับผม อยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ครับ เห็นไหมเนี่ยครับ โอเค ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะต่อเอาไว้ใช้ตอนเย็น ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะจะให้ชาร์จแบตแล้วไว้ใช้ตอนเย็นนะครับ นี่มี charger นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อ คือตัวนี้เราก็ยิงสดไปก่อน แต่ก็โอเคอยู่นะครับ พอเรารู้อุปกรณ์นะครับผม มีแค่แผง ตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ ทำหาสถานที่ตั้งตัวปั๊มนะครับ จากนั้นเราก็ต่อ ตัวนี้นะครับ ให้ให้ให้หย่อนไปในน้ำนะครับ แต่หัวก็จะเป็นหัวแบบกันย้อนนะครับ คือเรากรอกน้ำไปแล้วมันจะไม่ย้อนกลับหายไปในบ่อ ในบ่อเรานะครับ ก็ตัวไม่กี่บาทนะครับ เขาไม่แถมมาให้นะครับ ก็คราวนี้ เอ่อผมจะใช้ระบบทุ่นลอยนะครับ คือน้ำขึ้น ก็ ก็ขึ้นตามน้ำน้ำลงก็หัวก็ลงตามน้ำนะครับ เพราะถ้าเกิดเราอยู่กับที่ถ้าเกิดน้ำลงมากๆเราก็ต้องลงน้ำไปเพื่อไปปลดให้มันหย่อนให้มันจมน้ำ อันนี้มันก็สะดวกอีกแบบนะครับผมคือ คือมัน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 จะผูกกับทุ่นห่างประมาณสัก เอ่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับ เขาก็จะแหย่ไปในน้ำนะครับตัวนี้ก็สะดวกอีกแบบหนึ่งน้ำขึ้นขึ้นตามน้ำน้ำลงลงตามน้ำไม่ต้องกลัวติดขี้โคลน ไม่ต้องกลัวว่าน้ำบกมากๆแล้วเราต้องไปปลดเพื่อหย่อนหัวให้จมน้ำนะครับ ก็คือตามนี้ครับผม พอเสร็จปุ๊บ ก็มาต่อ ท่อน้ำน้ำเข้าด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็น้ำออกด้านบน นะครับผม ส่วนตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ยากครับ ก็จะมีคู่มือมาให้แต่ว่าหลักๆนะครับผม เราก็เอามาเข้าที่ คัทเอาท์เรานะครับ เขาจะมีนี่ครับ นะครับจะมีสัญลักษณ์บวกมาให้นะครับจะเป็นสีสายสีแดงสีแดงก็เป็นลบก็ตามปกติเลยครับ ส่วนส่วนมาจากแผงนะครับ เออเราต้องซื้อนี่ด้วยครับผมซื้อไอ เขาเรียก หัวหัวต่อนะครับ เอ็ม ซี สี่ นะครับ ตัวนี้ครับผม เอ็ม ซี สี่ ตัวนี้มาปุ๊บ แล้วก็มาเข้ากับสายตัวนี้ครับ เข้ากับสายชุดนี้ เพื่อต่อต่อตรงจากแผงนะครับผม ต่อตรงจากแผงคือ คือเราก็ลากบวกมาให้เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลมาเข้าตรงนี้ คือเป็นบวก ตัวนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็มาตรงๆเลยครับ เป็นบวกเป็นลบนะครับมาเข้าที่นี่นะครับ เข้าที่ตัวปั๊ม นะครับ วิธีการต่อก็ประมาณนี้นะครับไม่ยาก ครับเพื่อนไม่เพื่อนเพื่อนไม่งงหรอกครับผมเพราะว่า เอ่อถ้าดูคลิปนี้ แล้วก็ จะเห็นภาพเลยครับผม เสร็จปุ๊บ ก็ท่อก็ขึ้นมานี่แล้วก็ ออกไปนู่นนะครับ คราวนี้ เราก็มาดูกันว่าต่อแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเส้นเมนไปเลยนะครับผมเป็นเส้นเมนไป นะครับแล้วก็ออกไปนู่นเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ แถวหนึ่งสิบต้นนะครับผม เนี่ยครับเป็นเป็น เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์แล้วก็เปิด นะครับ นะครับ ก็ดันดันได้อยู่นะครับผม ดันได้อยู่ นะครับ ดันได้อยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดูดูสวนฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ที่ปลูกแล้วนะครับ จะเป็นสีเขียวๆ สังเกตดูพื้นที่ด้านข้างจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่าแล้งนะครับไม่ได้น้ำนี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็คือตัวนี้ก็ดันขึ้นได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับผม นี่เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ทำสวนแบบไม่ใหญ่มากนะครับผมก็พื้นที่ประมาณสัก เออ ไร่หนึ่งก็จะพอไหวอยู่ครับเพราะว่ามันมันไม่ดันไม่ดันยาวมากนะครับ ไร่สองไร่เงี้ยเราก็ปลูกได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้คือยิงสดจากแผงนะครับผม นะครับแต่ถ้าเกิดต่อต่อเข้าแบตเตอรี่ก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สองลูก ต่ออนุกรมกันนะครับ และให้ charger ชาร์จแบตเอาไว้ใช้เย็นเย็นได้อีกนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้ต่อแต่อันนี้ก็บอกว่าเอออันนี้ผมยิงสดจากแผงมานะครับ ตัวนี้รับแรงดันได้ถึงห้าสิบห้าโวลต์นะครับ คือตั้งแต่ยี่สิบสี่ขึ้นไปนะครับ จนถึงห้าสิบห้าโวลต์ ก็น้ำก็จะออกดีนะครับ แต่ถ้าถ้าต่ำกว่ายี่สิบสี่มันก็จะออกแบบน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าแรงดันมันมันมันน้อยนะครับ เพราะว่ามอเตอร์มันจะหมุนตาม เอ่อตามแรงดันของ ไฟไฟที่ที่มานะครับ โอเคเดี๋ยวผม สับคัทเอาท์ครับตัวนี้สับคัทเอาท์ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวทดลองนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับส่วนพวกนี้ก็คือชุดที่ว่าต่อเข้ากับแท้งน้ำนะครับ มันจะมีลูกลอยแถมมาให้เพื่อแทงน้ำเต็มแล้วก็ตัดนะครับผม แล้วก็เปิด คือตอนนี้ผมกรอกน้ำไปแล้วนะครับไปดูน้ำกันครับ นี่ครับ อันนี้ท่อ ท่อครึ่งนิ้วนะครับแต่ตรงนั้นก็เปิดวาล์วไว้อยู่นะครับมันก็เลยแบ่งออกมาเดี๋ยวไปดูนะครับผมปิดนี้ก่อน เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายน้ำอยู่ในสวนอยู่นะครับ ดูนะครับ ว่าดันได้กี่เมตรนะครับ อันนู้นไปสุดนู่นนะครับแล้ววกกลับมา มาลงนี่นะครับ วกกลับมา ไปดูนี่ก่อน นี่ครับนี่ฝรั่งนะครับ นี่ครับ ไปก็สายน้ำก็ประมาณ ห้าสิบเมตรน่าจะได้อยู่ครับประมาณนี้ครับ ห้าสิบหกสิบเมตรได้อยู่ครับ เส้นหนึ่ง ก็มาลดตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะปลูกมันมันญี่ปุ่นนะครับ ก็ดันน้ำใส่ เนี่ยครับสายประมาณหกสิบเมตรก็ สายใหญ่อยู่นะครับ ก็คือไปตามแดดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าโวลต์มันไอ้อะไรนะโวลต์มันถึงนะครับ แต่ถ้าอยากได้ได้แรงกว่านี้และนิ่งกว่านี้ต้องเพิ่มแผงอีกแผงหนึ่งให้เป็นเป็นสองแผงก็จะ ก็จะดีกว่านี้นะครับคือจะไม่วูบวาบตามแดดนะครับ นะครับ เนี่ยครับก็ โอ้ไม่ใช่สายร้อยเมตรครับผมสายร้อยเมตร ไม่ใช่หกสิบเมตรร้อยเมตรครับผมสายนี้ นะครับ โทษทีครับผมข้อมูลผิดพลาด ร้อยเมตรครับผมสายนะครับ ที่ออกมาจากตรงข้อต่อนะครับ เพราะยาวไปสุดที่นะครับแล้วก็วกกลับมานะครับ ร้อยเมตรครับผมสายเส้นนี้ ไม่ใช่สายหนึ่งนิ้วครับเป็นสาย สามทับสี่นะครับ ก็ได้มวลน้ำก็ ธรรมดาครับผม นี่ครับ สามทับสี่ โอเคถ้าเกิดเรา แต่ว่ามันใช้พร้อมกันกันกันกับฝั่งนู้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา เอออยากจะดันน้ำฝั่งนู้นแล้วก็ก็ต้องเปิดตรงนู้นก่อนนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่า เปิดพร้อมกันหมดแล้วมันก็จะออกแบบน้อยๆนะครับเพราะว่ามันมันมันตัวปั๊มมันตัวเล็กนะครับผม ต้องเปิดเปิดตรงนู้นก่อนแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ น้ำก็จะดันในฝั่งนู้น นะครับ โอเคเหมาะกับเหมาะกับสวนเล็กๆได้นะครับผมเอาไว้รดผักรดปลูกผักปลูกอะไรได้ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นปั๊มเล็กๆนะครับ เอามาแบ่งปันกันครับผม ตัวนี้ก็จะปลูก บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับบ้านสวน เป็นสวนอีกหลังหนึ่งนะครับ นะครับ นี้แผง เป็น half cell นะครับผม สี่ร้อยห้า วัตต์ นะครับ แต่ถ้าถ้าเราจะ จะทำทำให้ให้เขาสามารถ เอ่อ ใช้ตอนเย็นได้นะครับ เราก็จะต่อต่อโดยให้ให้ให้แผงนะครับผม อันนี้เข้านี่แล้วก็ต่อแผงอันนี้คือ เอาบวกมาเข้านี่ บวกลบเข้านี่แล้วก็อันนี้บวกลบเข้าเข้าแบตเตอรี่แล้วเอานี้มาต่อที่ตรงนี้นะครับ เอาจากสายจากจากเอ่อ จากปั๊มมาเข้าที่แบตเตอรี่สองลูกนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำ โอเค อันนี้ก็น้ำก็ลดไปไปพอสมควรนะครับประมาณเมตรหนึ่งได้ดูจากตลิ่งนะครับเพราะมันเริ่มมันเริ่มเป็นหน้าแล้งแล้วครับ ก็เพื่อนๆไม่งงนะครับเนาะ แต่ถ้างงก็เดี๋ยวผม ทบทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับว่าว่ายังไงเป็นมือตากแดด คือหัวนี้ ทบทวนนะครับผม สิ่งที่ต้องมีก็คือ อ่าปั๊มนะครับ เป็น brushless นะครับ สามร้อยวัตต์นะครับผมตัวนี้ตัวค่อนข้างเล็กหน่อย นะครับ แล้วก็แผงสี่ร้อยวัตต์นะครับ ที่เราเอาแผงสี่ร้อยวัตต์เพราะว่า มันมันผลิตกระแสได้เยอะกว่านะครับเยอะกว่าเยอะกว่าพวกสามร้อยสี่สิบ มันก็จะได้ได้รอบมอเตอร์ที่ที่แรงกว่าที่นิ่งกว่านะครับ ไม่งั้นมันมันกระแสมาน้อยแล้วคราวนี้แรงดันมันน้อยมันก็วูบวาบนะครับ ก็เอาแผงตัวนี้มาก็คือ สองชิ้นนี้แล้วก็เป็นหัวหัวต่อนะครับผมเป็น เอ็ม ซี สี่ เอามาคู่หนึ่งนะครับเพื่อมาทำสายสายเปล่าต่างหากเพื่อมาเข้ากับชุดนี้นะครับ ส่วนหัวด้านล่าง เราเราเราก็จะมีไปซื้อหัวมาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับเป็นหัวทองเหลือง กันน้ำย้อนย้อนย้อนออกนะครับ แล้วก็ เอ่อเราอาศัยทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยก็ เป็น กรอนน้ำมันนะครับผมกรอนน้ำมันธรรมดานะครับ เราก็ผูกเลื่อนขึ้นมาจากจากปลายประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ เพื่อให้หัวจุ่มน้ำได้นะครับจุ่มน้ำ อันนี้ข้อดีก็คือน้ำขึ้นขึ้นตามน้ำน้ำลงลงตามน้ำนะครับ มันไม่เหมือนกับที่เราเอาไปปักหลักแล้วก็ผูกให้มันอยู่กับที่นะครับ ผูกอยู่กับที่คือถ้าน้ำลงมากๆเราก็ต้องลงไปไปปลดเพื่อหย่อนลงน้ำนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็ดูดูจากตลิ่งนะครับน้ำลดลงไปสักประมาณเกือบเมตรนะครับผมแต่ก็ ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขาก็ลอยต่ำลงนะครับ แต่ถ้าเราหย่อนหย่อนลึกมากเกินไปบางทีบางทีน้ำลงลึกๆเนี่ยครับหัวเขาจะไปไปจุ่มดินนะครับเราต้องต้องกะให้ดีนะครับ เสร็จปุ๊บมาเราก็ต่อเข้าด้านล่างนะครับผม เป็นสายเข้านะครับ แต่ว่าก่อนเปิดปั๊มเพื่อนๆอย่าลืมกรอกน้ำนะครับ ส่วนตัวผมเปิดเปิดสายนี้ก่อนแล้วกรอกเข้าไปให้มันเต็มเสร็จแล้วก็ปิดนี่แล้วก็เปิดกรอกนี่ทีนะครับผมจะได้ไวตรงนี้ครับ จะได้ไวถ้าเรากรอกเนี่ยอย่างเดียวช้าครับ ต้องกรอกเข้าตรงนี้ก่อนเต็มแล้วก็ปิดแล้วก็กรอกตรงนี้ นะครับทีนี้ก็เป็นทางน้ำออกเอาไปใช้งาน นะครับ พอเราต่อต่อบวกต่อลบก็ ก็บวกแล้วก็ให้ให้ให้กำหนดสีเลยครับว่าเราเอาสีน้ำตาลเป็นบวก สี ฟ้าเป็นลบนะครับผมแล้วก็เข้าเลยบวกลบนะครับ แล้วก็ทำหมายไว้ก็ได้ครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเขาจะมีสีเหลืองติดมาให้นะครับ ติดมาให้เป็นตัวนี้เป็นเป็นบวกตัวนี้เป็นลบ แล้วก็เข้าตามตามนี้เลยครับ วิธีใช้งานก็คือ on cut out ปุ๊บ แล้วก็ on ตัวนี้นะครับปุ๊บ ก็ทำงานเลยครับ ปิดก็ไม่ยากครับผมก็ปิดก็ปิดได้เลย เห็นไหมครับ ก็หยุดไหล เสร็จแล้วก็เอาคัตเอาต์ลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ แต่ถ้าเราชาร์จแบตเราก็ต่อจากนี้ไปใช้ชาร์จแบตนะครับ ต่อนี้ไปปุ๊บ ไปเข้านี่เข้านี่ชาร์จแบต ย้ายนี่มาเข้าแบตนะครับผม บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แต่แต่ว่าแต่ว่าแบตต้องต่อเป็นอนุกรมนะครับผม เอ้ย เออต่ออนุกรมถูกแล้วครับ ต่ออนุกรมจะได้จะได้เป็นยี่สิบสี่โวลต์ โอเค คลิปนี้ไม่ยากครับผม เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีสวน เอ่อเล็กๆนะครับ เอาไว้ดันน้ำไว้เอาไว้ปลูกผัก รดรดรดผักรดต้นไม้ ได้ครับผม โอเค คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับผม แต่ว่า เอ่อฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปใหม่คลิปหน้าก็จะมีประโยชน์เช่นเดิมครับผม เพราะว่าผมจะหาสิ่งที่ เราทำเองได้แล้วก็ใช้งานได้จริง เอามาบอกต่อๆกันไป นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีทุกท่านครับ